สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มากินข้าวกับป้า kwang นะคะ วันนี้ได้อะไรป้า kwang จะพากินค่ะ ข้าวสวยร้อนๆจ้ะเป็นข้าวเย็นนะคะนี่เป็นข้าวเย็นแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ กินได้หลายเวลาแกเอ่ยนะคะจะกินข้าวไม่หมดนะคะข้าวเย็นนี่ แช่ตู้เย็นจ้ะเพื่อนๆจ้าอ่าเสร็จแล้วนี่เลยนะคะทีเด็ด งาดำขั่วจ้ะ ผสมเกลือเรียบร้อยนะคะ เอามาตำเด้อจ้ะเด้องาดำ มันจะหอมจ้ะพี่น้องแล้วมันก็มีสารอาหารเยอะจ้ะ กินแบบนี้นะคะขออนุญาตใช้มือเด้อแกเด้อ <laughs> มาจ้า มันหอมเด้อค่ะเด้องาดำขั่วแล้วก็ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ค่ะ คนอีสานหรือว่าคนโคราชเขากินกันแบบนี้เนาะแกเนาะ แต่ลองกินเด้อจ้ะเด้อหอมแท้ๆหอมงาแล้วก็วันนี้ก็มีน้ำพริกหมูโคราชเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีปลาร้าซับเนาะจ้ะเนาะ ปลาร้าซับหอมๆไหมเหรอแกเอ้ย นี่ ปลาร้าซับ มาจ้ะมากินข้าวกับป้า kwang เนาะจ้ะเนาะผักก็จะมี มะเขือนะคะมะเขือลายกบต้มเด้อจ้ะเด้อสดก็มีจ้ะมีแตงกวาแตงกวาน้อยนะคะผักกาดจ้ะมากินข้าวกันจ้ะทุกคน อือหือ แซ่บจ้ะ ปลาร้าซับ อืมเค็มๆก่อยๆมันๆเด้อจ้ะเด้องา อืม น้ำพริกหมูโคราช อืม แซ่บแซ่บ มะเขือลายกบดิบ อืม ซื้อไปหลายวันเนาะค่ะเนาะเม็ดมันดำจ้ะ แต่ว่าเปลือกมันก็กินได้อยู่ค่ะ แซ่บคือเก่า อืม ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ สวีเดนทั่วทั้งประเทศเขาก็จะติดไฟรอบบ้านรอบเมืองกันค่ะ เป็นไฟสีเหลืองสีแดงสีฟ้านะคะ ของป้า kwang ก็ตกแต่งบ้านเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวป้า kwang พาไปดูนะคะ ไปเลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นนอกชานบ้านจ้ะเพื่อนๆจ้านอกชานบ้านป้า kwang ก็จะติดไฟนะคะ เป็นสีฟ้าเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นรูปร่างของนอกชานเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยก็จะเป็นไฟห้าดวงจ้ะเพื่อนๆจ้า เป็นหลอดไฟห้าดวงนะคะ ก็จะจุดรอบเอ่อหน้าต่างค่ะ บ้านไหนบ้านไหนก็จะมีเนาะค่ะเนาะโคมไฟติดรอบเลยค่ะ มันหมายถึงว่าวันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกาจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวานะคะ นับไปเลยค่ะหนึ่งเดือนจะเป็นช่วงเทศกาลของคริสต์มาสค่ะ ก็จะจุดไฟแบบนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ เพื่อให้ถึงเทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ เป็นประเพณีของคนสวีเดนจ้ะเพื่อนๆจ๋า ป้า kwang ก็จะมีแบบนี้นะคะ ติดรอบหน้าต่างเลยจ้ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้าดวงเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีทุกบ้านเลยค่ะ เขาก็จะ ทำให้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะของคนสวีเดนเนาะค่ะเนาะ จะมีไฟติดรอบเมืองเลยค่ะ งามเนาะ มันเป็นไฟประดับค่ะ มันเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสของ ของคนสวีเดนเนาะค่ะเนาะ ติดไฟแล้วก็นับถอยหลังหนึ่งเดือนค่ะพี่น้อง บางบางบ้านก็จะเป็นรูปดาวนะคะ บางบ้านก็จะเป็นรูปเอ่อรูปกวาง รูปเอ่อ เด็กน้อยหิมะนะคะ ที่เป็นเอ่อกลมๆอ่ะ เป็นรูปกลมๆคนเล่นหิมะ มีหลายอย่างค่ะ ไฟประดับ อืม งาดำนี่ถ้าอยู่สวีเดนนี่ต้องซื้อที่ร้านไทยนะคะ ชอบกินผักหลายๆค่ะ อืม อืม อืมแซ่บเอ้ย อืม อืม แซ่บ น้ำพริกไม่หมดแล้วเนี่ย กินเวลาใหม่ได้นะคะ แช่ตู้เย็นเนาะ อืม หมดละค่ะ ไปละจ้า